สวัสดีครับผมเช้าวันเสาร์ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ก็นอกสถานที่นะผม อากาศกำลังดีนะ แดดเริ่มร้อนนะ อยู่ที่รามอินทราผมรามอินทราหกสิบห้านะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็น Revo นะ Z Edition นะตัว เอ็น ที นะครับตัวแคปสองประตูนะผมกระจกเดิมก็เป็น ตัวพับมือนะครับ ปรับไฟฟ้าได้อย่างเดียวนะอันนี้ก็จะมาใส่ พับไฟฟ้าเพิ่มนะครับก็ใช้กระจกเดิมทำนะ ฝาครอบผมก็ถอดออกไปแล้วนะครับ มันก็มีแค่ ไม่มีมอเตอร์พับนะตัวนี้เดี๋ยวก็จะใส่ มอเตอร์พับเข้าไปใช้กระจกเดิมนะผมอะไรที่ผมเตรียมมาก็ประมาณนี้นะครับ มีชุดมอเตอร์นะคู่นึง นี่เป็นฝาเดิมมัน นี่ก็กรอบสวิตช์แล้วก็สวิตช์นะเตรียมมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟแล้วก็เดินเพิ่มนะไปแทงเข้ากับปลั๊กเดิมมันนะครับนี่เป็นพินแท้ไฟแท้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะผมรีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับช่างกอบชมดีก็มาบริการ ติดตั้งด้วยตัวเองนะครับโอเคผมก็เดี๋ยวรอชมนะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผม Revo Z Edition นะตัว เอ็น ที นะครับผม ตัว เอ็น ที Cab นะ อันนี้ก็ใช้กระจกเดิมนะทำทำพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ มีพับประตูอะไรให้เรียบร้อยเลยนะ อะไรก็เป็นอะไรแท้ตรงรุ่นนะรับประกันให้สามปีนะครับ นี่นะ เป็นมอเตอร์แท้แน่นอนนะครับ ใช้มือพับได้นะแบบนี้นะไม่ต้องกลัว อันนี้ก็ใช้กระจกเดิมนะใช้กระจกเดิมทำ อยู่ที่รามอินทราหกสิบห้าผมเช้านี้นะคิวแรกนะ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับ เปิดรถนะกระจกก็กางออกให้เลยนะ ตอนนี้ก็แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อันนี้ก็สวิตช์กับกรอบสวิตช์ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับมีปุ่มพับอะไรให้นะครับผม กดพับกดกลางนะ ปรับเลนกระจกก็ใช้งาน เหมือนเดิมนะตามปกตินะครับ จอดรถดับเครื่องนะปิดประตูนะล็อกรถฟึบนี่นะครับผม กดพับประตูก็ทำงานทันทีนะครับโอเคครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับช่างกอบชมรีก็ยินดีให้บริการผมเรื่องกระจกมองข้างก็ปรึกษาสอบถามได้ผมรับจบให้ด้วยนะโอเคขอบคุณครับ